สวัสดีครับ สวัสดีชาวช่องอึดเวียก Channel นะครับมื้อนี้อยู่ทุ่งนาครับ มาเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็น ระบบไฟเอามา เปิดนะครับ ให้ไก่ฟังวิทยุนะครับ ฟังเพลงไก่จะได้อารมณ์ดีนะครับ นี่เป็นกล่องนะครับ กล่องชาร์จนะครับ Solar Charge Controller นะครับ เอาไว้ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ครับผม ครับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับคือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับกำลังรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ แปลงเป็นพลังงาน ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ แล้วก็เข้าไปชาร์จนะครับ ให้กับแบตเตอรี่นะครับผม ให้กับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็ส่งไปจัง ยังโหลดนะครับ โหลดตอนนี้ผมก็ เอาเครื่องวิทยุนะครับ วิทยุมาเปิดเดี๋ยวลองเปิดให้เบิ่งนะครับ เปิดให้ฟังนะครับ มีเสียง
ก็ดวงวิญญาณเสวยเครื่องสังเวยนั้น
นี่ครับ
ก้านธูปไหม้ยังไม่หมดดอก ก็ได้ยินเสียงคนงานคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาบอกกับน้องสาวบอกว่า มีคนงานกรีดยางผู้ชายคนหนึ่งมีอาการคล้ายๆผีเข้าสิง
ตอนนี้แดดบ่ค่อยดีนะครับ แดดบ่ค่อยดีไฟก็จะอยู่ประมาณ 12 โวลต์ถ้า
อยู่ที่ในโรงเรือนหีบยาง แล้วก็พูดว่า
แดดจัดๆนี่ครับก็สิประมาณ 13-14 โวลต์นะครับ
ให้มาตามคุณชนะ เขาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เมื่อคุณชนะไปถึงในโรงเรือนหีบยางก็ได้นั่งขัดสมาธิบนพื้นปูนต่อหน้าคนงานซึ่งหลับตานิ่งอยู่
สำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผง ขนาดเล็กนะครับ
คุณชนะก็ถามว่าเป็นวิญญาณผู้ใดขออย่าได้แอบอ้าง
10 วัตต์นะครับ
คนงานก็ตอบโดยไม่ลืมตาว่ากูเนี่ยพ่อมึงนะ
แผงขนาดเล็กนะครับ 10วัตต์
คุณชนะถึงกับสะดุ้งใจหายวาบเลยขนลุกไปทั่วตัว เพราะว่านั่นคือเสียงพ่อชัดเจนไม่ผิดเพี้ยน คุณชนะถามพ่อว่าได้รับเครื่องสังเวยที่จัดให้วันนี้หรือยัง พ่อบอกว่ากินอิ่มหนำสำราญแล้ว ตอนนี้ให้ดวงวิญญาณอื่นๆที่อยู่บริเวณนี้เขาได้กินบ้าง เพราะว่าให้พ่อไม่ให้พ่อคิดเขวไปทางอื่น ว่าพ่อทำความดีไว้สูงมากคือทั้งบวชทั้งเรียนซึ่งน้อยคนนักที่จะได้โอกาสอย่างนี้
เดี๋ยว ปิดไฟจ่ายโหลดแป๊บนึงครับ
พ่อลองคิดดู
เสียงวิทยุรบกวน นี่โซลาร์ชาร์จครับ กำลังทำงาน ช่องแรกนะครับ เป็นนี่ครับ สองช่องแรกนะครับ ไฟบวกกับไฟลบนะครับ ที่มาจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงกลางนะครับ ไฟบวกกับลบนะครับ ต่อกับเข้าแบตเตอรี่ และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเป็น ไฟต่อไปใช้โหลดนะครับเราอยู่ต่อใส่ไฟก็ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ทุ่งนานะครับ ไฟฟ้ากระแสสลับบ่ฮ้อนก็ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ไปก่อนนะครับ ส่วนช่อง USB นะครับตอนนี้แดดจัดนะครับ แดดกำลังจ้านะครับ ไฟกับเพิ่มขึ้น นะครับ ช่อง USB นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ครับ ชาร์จไฟโทรศัพท์ได้ นะครับ แบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ 7.8 แอมป์นะครับ ต่อไฟใส่นะครับ ตอนนี้ใส่หลอดหนึ่งนะครับ เพียงพอนะครับ แบตจะเหลือ นะครับ เปิดไปเปิดขึ้นแบตจะเหลือประมาณ ครึ่งหนึ่งครับ แบตจะหายไป2ขีดนะครับ เหลือ มากกว่า 50% นะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ นะครับ
จักเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ได้ 80%ป้าให้
ครับ
80% เลย
เดี๋ยวปิดวิทยุแป๊บ
80%
อ๋อ
นึงครับ
เป็นหยังเป็นหยังจัง
บุญเนาะ
ปิดไฟจ่ายโหลดนะครับอึดเวียกก็มาแชร์แบ่งปันนะครับ อาจ สิบ่เป็นความรู้นะครับ หรือสิเป็นความรู้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนสนใจนะครับ แบ่งปันประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการ ติดตั้งแผงโซลาร์นะครับ แบบง่ายนะครับ แบบง่าย ราคาก็บ่กี่บาทครับผม สั่ง ในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ราคาบ่กี่บาท คัน มี อยากรู้นะครับ หรือว่าสงสัยในการติดตั้งนะครับ ในส่วนใดก็ถามมาได้นะครับ ถามมาใต้คลิปได้ครับผม ยินดีนะครับ ยินดีตอบคำถามนะครับ กับผู้ที่สงสัยหรือว่าบ่เข้าใจนะครับ ในการติดตั้งนะครับ อึดเวียกนะครับกับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ แบ่งปันพี่ปันน้องนะครับ เพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับ